ครับที่ส่วนส่วนที่ขึ้นมาที่ ตรงเกาะดอนโพตรงนี้ นะฮะ ก็ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาท นะครับขึ้นมาเพื่อมาไหว้ ปู่อือลือกัน นะครับก็จะเป็นกิมมิคที่ต้องมามาแล้วต้องไหว้นะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ครบ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเรื่อย สวัสดีครับกับกายอัพทูมี Channel เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาที่บึงโขงหลงนะครับจังหวัดนครพนมเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู ศาลเจ้าปู่อือลือนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบว่าตอนนี้คนกำลังขึ้นมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้สักการะบูชาขอพรท่านปู่อือลือกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยจ้าไป
จงรักษาผู้เป็นเจ้าแห่งเมืองดอนโพ พร้อมด้วย
ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ อ่า ลงเรือไปไหว้ ปู่อือลือกัน เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆ แล้วในส่วนนี้ก็คือ อ่า ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าทำไมต้องไปไหว้ตรงจุดกลางน้ำ เพราะเขาเชื่อว่าตรงจุดนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้คือเป็นเมืองเก่านะครับ เป็นจุด ของเมืองนะฮะ ก็เลยไปไหว้ ปู่อือลือกันที่นั่นนะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องลงเรือตรงนี้ ครับผมขอบคุณครับ ฮึบ ตึ๊บเรืออึบ โอ้โอ้ดอกไม้หกหกมาแล้ว ฮึบ ใส่ชูชีพซะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราก็นั่งกำลังนั่งเรือที่ดอนโพนะครับกำลังจะไปกราบปู่อือลือ กันนะฮะนี่เรือไม่ดี ก็จะมีเรือแบบว่าท่าเรือเยอะแยะเลยหลายๆจุดนะครับเนี่ยก็จะมีคน นั่งเรือไป ไหว้ปู่อือลือกันนะครับ แล้วก็นี่เลย เรามาโดยเฉพาะเลยนะฮะสองคน <laughs> มากันแบบว่า สองคนเลยจ้ะไม่ได้มาเยอะ แต่อากาศดีนะชอบ นี่ นี่เขาเรียกดอนโพน่าจะอยู่ตรงนู้นนะ เป็นเกาะกลางน้ำ นะฮะ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือแบบว่าบึงเป็นเป็นบึงโขงหลงนะครับเป็นบึง ลักษณะจะคล้ายๆกับที่ กวานพะเยาเนาะกวาง นี่นะครับเราก็ถึงฝั่งแล้วนะฮะ นี่เรือที่มา เรือที่มาส่งเรา นะครับไป ไปเดินดูด้านในกันนะฮะ นี่ก็จะมีทางนะครับที่ว่าสามารถเดินเข้าไปด้านในแต่เขาบอกว่าหน้าฝนยังไงก็ต้องลุย เพราะว่าน้ำท่วมขึ้นมา ถึงด้านในเลยนะฮะอันนี้คือที่เรามานี่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับก็คือเป็นช่วงที่แบบว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วก็โอเคอยู่ นะฮะเดินได้สบายนะครับแต่ก็มีร่องรอยที่แบบว่า เนี่ยเหมือน ช่วงหน้าฝนก็คือจะเป็น แฉะแฉะ พื้นที่แฉะแฉะ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็เดินไปอีกสักระยะหนึ่ง นะฮะ นี่ อันนี้จะเป็น จุดเก็บ ค่า ตอบแทน ผู้ใหญ่ยี่สิบ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ค่าบริการเหรอ นี่ ผู้ใหญ่ยี่สิบ หลังจากที่เราจ่ายค่าธรรมเนียม กับ น่าจะเป็นของกรมอุทยานเนาะ นะครับที่ส่วนส่วนที่ขึ้นมาที่ตรงเกาะดอนโพตรงนี้ นะฮะ ก็ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาท นะครับขึ้นมาเพื่อมาไหว้ ปู่อือลือกัน นะครับก็จะเป็นกิมมิคที่ต้องมามาแล้วต้องไหว้นะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ครบ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยว มาเรื่อยๆอย่างเช่นด้านหลังเห็นนะฮะก็จะมี นักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆแล้วก็มีจุดที่แบบว่า ในส่วน ของตรงนี้นะครับ นี่ก็จะมีใบสี สวยงาม
จะตัดคำเมื่อกี้ไปจะใช้คำว่ากิมมิคไหม
ตรงนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวและคนที่มาแก้บนนะครับ มาบูชาท่านปู่อือลือ
กุศลผลทาน
นะฮะ
ที่ลูกหลานได้อุทิศให้ไปนี้
นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ นะฮะที่เวลาเราไหว้เสร็จแล้วขอพรเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าถ้าตอนช่วงน้ำ อ่าน้ำเยอะๆนะครับก็จะเป็นขี้เลนแบบนี้นะฮะ ก็จะเดิน ลุยๆน้ำกันเข้ามานะครับ นี่ ถึงตรงนี้แล้วหรือยัง ถึงแล้วหรือยัง ซ้ายมือเนาะโอเคนี่เรือเรานะครับอยู่ตรงนี้ และยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ